ก็สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดในส่วนของการเลี้ยงไก่ออกทำการแสดงหน้านี้นะครับ ยิ่งมรสุมเข้านะครับ ฝนตกตลอดนะครับ เผอิญได้ไปสนามครับ แล้วก็ไปเห็นคู่ที่เขาทำการแสดงเป็นแสนเป็นล้านนะครับ แล้วก็ทุกราคาครับ ทุกราคา ส่วนใหญ่ไปสนามใหญ่ ก็น่าจะประมาณเป็นกำปั้นขึ้นนะครับ ก็ไปดูครับ ไก่เก่งนะครับ ไก่เก่งนะครับ แต่มันอยู่ที่การเลี้ยงอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าอากาศมันแบบนี้นะครับ มันเตะกันแค่อันเดียวครับ อันที่สอง อันที่สามเนี่ย มันเหมือนแบบไก่ใหม่เอามาคัดกันเลยอะนะครับ แต่เราดูการวางแข้งอะไรปุ๊บ เออ โอเค ไก่เขาคม ไก่อะไรครับ แต่กำลังหายครับ แปลกมากครับ ก็ใครที่มีโรงเรือนนะครับ เลี้ยงทำการแสดง แล้วก็มีในส่วนของที่หลับที่นอนมิดชิดดีอะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ การดูแลครับ การเลี้ยงการดูแลครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์เข้าวินสูงนะครับ จากเป็นรองกลับไปเป็นต่อได้นะครับ ไม่งั้นก็ต่อรวดเลยนะครับ ม้วนเดียวจบก็มีนะครับ แต่ผมเห็นนะแบบ โอ้ ถ้าหน้านี้อากาศแบบนี้ ฝนลงแบบนี้ มันค่อนข้างที่จะเห็นความชัดเจน แล้วก็ความมั่นใจครับ ความมั่นใจของเราอะครับ มันค่อนข้างที่จะน้อยครับ เพราะว่ามันไม่ได้ครับ มันเหมือนกับไก่คัดใหม่เลยครับ โห กลิ้งแบบอย่างกับลูกบอลนะครับ ไก่แค่กระดานกันนะครับ ไม่ได้อะไรมาก แล้วก็หยิบตีกันก็เหมือนเบาๆอะครับ แล้วก็ตีไปล้มไปครับ ประมาณนี้ครับ ก็ไปสังเกตมาหลายตัวครับ ไปสังเกตหลายตัวครับ หลายสังเวียนดูครับ ตัวไหนที่แข็งแรง ตัวไหนที่การเลี้ยงดูดีนะครับ มันจะบินขาดเลยครับ เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับ สำหรับเรื่องของการเก็บไก่นะครับ แล้วก็การเลี้ยงนะครับ มันวัดกันได้เลยนะครับ มันวัดกันได้เลย 80% ผมให้ไปเลยนะครับ ถ้าใครเลี้ยงแล้วก็มีความรัดกุม แล้วก็มีโรงเรือนที่ดีนะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะเข้าวินสูงนะครับ ก็คู่ล้านก็ยกกันไปนะครับ เก่งทั้งคู่นะครับ สงครามแข้งหน้านะครับ ที่นาบุกนะครับ เชียงใหม่นะครับ คู่ล้านนะครับ ได้ยินข่าวว่ามาเป็นของวิหารเซียนนะครับ ของทีมงานเชียงรายนะครับ แล้วก็เป็นลูกของโจฮานด้วยนะครับ ก็สงครามแข้งหน้า แล้วก็แลกเตะนะครับ เพื่อนๆคิดดู 8 อันหรือว่า 8 ยกอะครับ มันจะขนาดไหนครับ เพราะว่าไก่อาจจะเป็นสไตล์แลกเตะกัน กระดานกันกระดานกันนะครับ มันไม่เหมือนโซนภาคกลางที่เดินเข้าไปหยิบ หยิบ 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 มีชัก มีงอ มีหักนะครับ ลำโตๆครับ เบิกแข้งลึกๆนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบนั้น มันเป็นเสน่ห์ของเขาครับ แต่ทางเหนือมันก็คือเสน่ห์ของไก่แข้งหน้าอยู่แล้วครับ ทางเหนือครับ เราไม่สามารถที่จะเอาไปวัดกันได้ เหมือนที่เขาบอกว่าไก่ภาคเหนือลงไปตีภาคกลางมันก็สู้ไม่ได้หรอก ผมก็คนหนึ่งแหละครับ ก็มันแล้วแต่จังหวะครับ แต่เรื่องของการเลี้ยงนะครับ ผมว่าทางนู้นเลี้ยงดีครับ ผมยอมรับเลยครับ เลี้ยงดี ไก่อายุรุ่นเดียวกันนะครับ ให้ทางเหนือเลี้ยง แล้วก็ให้ทางนู้นเลี้ยงนะครับ แล้วเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ ผิวหนังเนื้อตัวสู้ไม่ได้ครับ ของเรายังใสอยู่ครับ ทางนี้เขาเลี้ยงแบบปราดเปรียวครับ ความว่องไวครับ แล้วก็ทางนู้นเขาเน้นแบบสไตล์รถถังครับ นะครับ ตีโดนทนได้ครับ ก็ชนแพงนะครับ ก็คู่ล้านก็2 กิโล 2 อะนะครับ 2 กิโล 2 ให้ที่นู่นนะ 29 27 นู่น ชนกันเป็นล้านนะครับ อันนี้แค่ 2-1 ก็ชนกันเป็นล้านแล้วนะครับ ที่เชียงใหม่ ก็ยังไงก็ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์นะครับ สำหรับไก่ทางเหนือนะครับ เรื่องของแข้งหน้านะครับ ก็ใครที่ชอบก็เอาไปพัฒนาต่อได้นะครับ ก็เมื่ออีกวันหนึ่งก็ไปที่สนามชมรมนะครับ ก็ไปดูมีม้าล่อมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ วิ่งทั้งอัน กลับมาอันสอง อันสามเก็บเลยครับ นี่มาอีกแล้วครับ กะว่าจะเอาค้างนะครับ หายไปแล้วนะครับ ไม่ได้ค้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเริ่มกลับมาแล้วนะครับ เรื่องของม้าล่อนะครับ ม้าล่อนะครับ ล่อยาวล่อสั้นเริ่มกลับมานะครับ ก็ยังไงก็มีข่าวอะไรก็จะอัปเดตนะครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ของผมก็มีตัวเดียวครับ เจ้าเลิศศิลาครับ เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยงเหมือนสูตรภาคกลางดูครับ แล้วผมจะไปทำการแสดงดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่ก็ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของผมอยู่ก็คือแบบเป็นมนต์เสน่ห์ของแข้งหน้าครับ แล้วก็เป็นไก่เหลี่ยม ไก่ที่ไม่แบ่งให้เขาตีครับ เป็นไก่ที่มีความรู้หน่อยเกี่ยวกับการเอาตัวรอดนะครับ แล้วก็ไปวัดกันที่ความคมของแข้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สไตล์ผมไก่ผมเลี้ยงมาที่ทำการแสดงผ่านมาจนติดตาเซียนส่วนใหญ่ผมเลี้ยงแล้วหน้าไก่ผมมันค่อนข้างบางครับ ผมก็ไม่รู้ทำไงครับ ผมเอาไปนวมเอาไปเตะทีไรมันกลับมามันเจ็บไม่มากครับ ตั้งแต่เจ้าฉมวกเพชรแล้วครับ 4-5 ครั้งไม่เคยเจ็บเลยครับ แล้วก็ไปทำการแสดงก็ 3-4 ครั้งก็ไม่เคยเจ็บนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ มันเป็นเสน่ห์ของมันครับ ชอบแบบไหนก็พัฒนาแบบนั้นครับ ตอนนี้ของผมก็เอาเรื่องของกระดูกง่อนเข้ามาเสริม ก็เริ่มบึกแล้วครับ ตอนนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนที่มีความปราดเปรียวแล้วกระดูกบางนะครับ โดนทีมีงอมีชักนะครับ แต่ตอนนี้คือมันค่อนข้างที่จะพัฒนาไปเหมือนกันทุกซุ้มแล้วครับ มันโลกอินเทอร์เน็ตครับ มันสามารถหาสายเลือดดีๆ ที่เราชอบในแต่ละซุ้มมาพัฒนากับเหล่าของเรานะครับ ตัวไหนผ่านก็ผ่าน ตัวไหนไม่ผ่านก็เอาเป็นไก่เข่งไปนะครับ เพราะว่าเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงเหมือนกันนะครับ เลี้ยงเหมือนกันทุกซุ้มครับ แต่อยู่ที่ว่าสายเลือดแล้วก็ความนิ่งของการฉายลูกของแม่ไก่ตัวเมียนะครับ กับตัวผู้เนาะ ก็ชอบแบบไหนพัฒนาแบบนั้นครับ ผมก็ยังยืนยันผมอยู่ ผมเป็น ถ้าเป็นนักมวยผมชอบสไตล์ของสมรักกับสามารถครับ กับเลิศศิลาพวกเนี้ยครับ ผมสไตล์นั้นมากกว่าครับ ไม่ใช้ปะชะดะแบบให้มันจบไปเลยครับ มันไม่มี มันไม่เสน่ห์ครับ มันไม่คลาสสิกครับ สำหรับผมนะครับ ถ้ามันมีลูกการหลบอาวุธ การเอาตัวรอด มันก็คลาสสิกไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เวลาถ้ามันฉายม้วนเดียวจบปุ๊บเนี่ย โห มันดูแล้วมันไม่สามารถลบคลิปได้เลยครับ มันดูแล้วมันเพลินครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ